สวัสดีเราเป็นเด็กใหม่นะ ชื่อโมจิ
คนที่โมจิเลือกอ่ะจะเป็นฝ่ายชนะ
โมจิต้องคิดว่าแก๊งพวกเราบ้าแน่ๆ
เราก็ชอบนะ
ก็บอกไปแล้วเมื่อเช้าอ่ะ
แฮม อย่าบอกนะว่านายจีบโมจิติดแล้วอ่ะ โอ้โห
ตามสถิติแล้วแฮมยิงไปแล้ว77ครั้ง ยิงเข้า67และยิงออกอีก10คิดเป็น 87.01%
โหคำนวณแบบเนี้ยนายจะไปสอบฟิสิกส์หรือไง
ยังไงรอบเนี่ยแฮมยิงเข้าแน่นอน
งั้นมาพนันกันปะล่ะ
เอาดิได้เราลงแฮมยิงเข้า50 บาท
งั้นเราเล่นอับดุล รับได้50 บาท
โอเค บอกแล้วเราคำนวณอะไม่เคยพลาดยิงเข้า50ขอนะคะ
โอ้ เรียนก็ยังไม่ได้เข้านี่มาเสียตังค์ให้นายอีกโอ้โห
Yo, what's up, bro?
เฮ้ย เดี๋ยว เนี่ยเราแบ่งกันนะ
ฮะ
ก็ถ้าเราไม่ยิงเข้านายก็ไม่ได้หรอกโอ้
อันเนี้ยเราแบ่งกันนะถ้าเราไม่ปล่อยให้นายยิงเข้านายคงยิงไม่เข้าหรอก
นี่คือพวกนายเตรียมกันไว้แล้วเหรอว่าใครยิงเข้าใครเซฟอะไรอย่างนี้
คนเรามันก็ต้องมีเทคนิคกันบ้างนะ
What happened?
เฮ้ย ไปกันเถอะเพื่อนเราได้เงินแล้วสบายใจแล้ว
เอาไปดิ
เอาไปให้ลูกพี่ตายดีกว่าเร็ว
โอ้ฮาริสไม่ต้องเศร้านะขึ้นเรียนกันดีกว่าเดี๋ยวรอบหน้าค่อยเอาคืน
มันไม่ใช่เงินนายไม่ใช่เหรอ
ใครบอกไม่ใช่เงินเรา
มันก็จริงว่ะ
เฮ้ยดุลเอามาจากไหนเนี่ยมากินบ้างดิ
โหพี่กินของดีอ่ะ
นี่พวกนายยังไม่แบ่งเงินละจริงใช่ไหม
ก็ใช่ดิ
ฮาริส แค่100 เดียวนายอย่างงกดี
รอบที่แล้วนายก็พูดแบบนี้นะอับดุล
ครูมนมาแล้วแต่ว่านะครั้งเนี้ยครูมนอ่ะต้องก้าวเท้าซ้ายเข้าห้องเรียนแน่นอน
เราก็ว่าซ้าย เราวางซ้าย100
งั้นระวังตามนายเลยอีก100
เราว่าเท้าขวา100เลย
จากสถิติเนี่ยครูมนก้าวเท้าซ้ายเข้า329 ครั้ง เท้าขวาอีก278 ครั้ง เพราะฉะนั้นซ้ายมากกว่าขวา 5.50% รอบนี้ซ้ายแน่นอน 100%
เฮ้ยไงมาแล้วมาแล้ว
เย้ บอกแล้วซ้ายอย่ามา100มา
เดี๋ยวก่อนดิใจเย็นดูก่อนนั่นน่ะ
สวัสดีเราเป็นเด็กใหม่นะ ชื่อโมจิ
เฮ้ยพวกนายคนเนี้ยเราขอนะ
เฮ้ยนี่นายบ้าปะเนี่ยมาขออะไรอ่ะ
เออคนเนี้ยเราขอนะ
ฮะนี่ก็อะไรของนายอีกเนี่ย
เอางี้ เรามาพนันกันไหมล่ะ คนที่โมจิเลือกอ่ะจะเป็นฝ่ายชนะ แล้วก็ได้500ไป ส่วนคนแพ้ก็แค่หารกันตกคนละไม่กี่บาทเองเอาไหม
ก็ได้แต่เราว่านะ500มันน้อยไป 1,000 ไปเลย
ความมั่นใจนายมีแค่1,000เดียวเอง เกมระดับเนี้ยมันต้องหมื่นเลยเว้ย
10,000แต่เราว่าก็จริงนะ10,000หาร3ก็ตกประมาณคนละ 3,333 เองอะ
ก็ได้
เราเอาด้วย
ไป
มันได้งี้ดิ
อะไรเนี่ยไม่มีใครสนใจเราเลยเหรอ ผู้ชายโรงเรียนนี้แปลกๆแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนั่งคนเดียวก็ได้
ไม่เราขอดิคนเนี้ย
โอ้ละ
โถแล้วเรามาเป็น
นักเรียนวันนี้เราจะเรียนเรื่อง
เฮ้ย คุณมนเข้ามาแล้วเราไม่ได้ดูเลย
แต่เมื่อกี้คุณมนเขาก้าวเท้าขวาเข้ามานะ
นายเห็นได้ไงเมื่อกี้นายมองหน้าเราอยู่
เฮ้ยแต่เขาก้าวเท้าขวาเข้ามาจริงๆนะสาบานเลย
โถวันนี้เราเสียเยอะแล้วนะ
ไม่รู้แหละเอาตังค์มาเร็วๆไม่ต้องทำตัวน่าสงสารเอามา
โอ้
แค่นายไม่โชคดี
โหนายนี่โชคดีจริง
หวานเจี๊ยบ เฮ้ย
คุยอะไรกันแล้วเงินเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ
ครับ เงินค่าข้าวผมครับ
เอามานี่ครูยึดไว้ก่อน ข้อหาพกมาเยอะเกิน
มันมีกฎแบบนี้ด้วยเหรอครับ
อย่ามาเถียง เปิดหนังสือหน้า12ได้แล้ว ไปนั่งที่นั่งที่
โอ้ยอุตส่าห์โกงเพื่อนมาแล้วแท้ๆ ขำอะไรไอ้ฝรั่ง อุ้ยมาอุ้ย
เฮ้ยอับดุลนะจะกระดิกหางทำไมเนี่ย
นี่มันขาไม่ใช่หาง
โหเราเสียสมาธิหมดเลยเนี่ยจะจีบโมจิยังไงดีนะ
โหเราก็เครียดเหมือนกันเนี่ยคือความคิดเราตอนนี้เหมือนเด็กป.2 เลยอะ
โธ่ถ้าเป็นการจีบธรรมดาเราไม่เครียดหรอกแต่เนี่ยมันมีการเดิมพันอ่ะ มันเสียเงินเยอะดิ
เออตั้ง10,000
ไปดิยิง
เฮ้ยแฮม นายคิดออกแล้วว่าจะจีบโมจิไงอ่ะ
แค่จีบสาวเองน่าจะเครียดกันทำไม
แค่จีบสาวของนายอ่ะมันเสียตังค์ทั้ง10,000เลยนะเว้ย
เฮ้ย เราคิดออกแล้ว
ฮะแล้วทำไมนายไม่ไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
คิดไม่ใช่ เออ คิดออก
โธ่ ก็อะไรคิดอะไร
คือเราอย่างงี้เว้ย ผู้หญิงอ่ะเขาชอบกินขนมใช่ไหม เราแค่ซื้อขนมไปให้เขา
ฮาริส นายต้องคิดว่าโมจิอ่ะชอบอะไรไม่ใช่นายอ่ะชอบอะไร
เออพวกนายเชื่อเราเถอะ สูตรเนี่ยเราใช้กันมาหลายคนแล้ว
เฮ้ย พวกนายฮาริสเคยมีแฟนด้วยเหรอ
จะว่าไปก็ไม่เคยมีนะ เราเรียนด้วยกันมาตั้งแต่อนุบาลอ่ะ ไม่มีเลย
เฮ้ยเราตามไปดูฮาริสดีกว่าไป
เฮ้ยคิตตี้น่ารักอ่ะอยากมีคิตตี้เป็นของตัวเองเลย
สวัสดีโมจิ
ว่าไงนายหมูเด้ง
ฮะ รู้ฉายาเราได้ไงอ่ะ ไม่ใช่ไหมเราชื่อฮาริสนะ เราเห็นเธอนั่งคนเดียวอ่ะเรานั่งด้วยได้ไหม
ได้สิ
ขอบใจนะ
เฮ้ยพวกนายดูดิฮาริสซื้อขนมมาเต็มถุงเลยอะ
อุ้ยฮาริสเก็บแต้มก่อนใครเลยอ่ะ
คือเราซื้อขนมมาให้อ่ะ นี่
เฮ้ยจริงเหรอเราเกรงใจอ่ะนายหมูเด้ง
เราชื่อฮาริสบอกไปเร็ว
เฮ้ยโทษทีโทษที
ไม่ต้องเกรงใจหรอก นี่ ครั้งแรกที่เราเจอเธออ่ะ ใจเราละลาย เหมือนช็อกโกแลตลาวาเลยนะ ไม่กินหรอก
นี่เขาซื้อมาให้โมจิหรือเขาซื้อมาให้ตัวเองเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะยังมีอีก อย่าเพิ่งอิ่มนะ เนี่ยขนมช็อกโก้ โอ้โหเธอน่ารักขนาดเนี้ยใครจะไปทนไหวฮะฟู อืม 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 เธอเห็นปะเนี่ยคืออะไร เนี่ยจุ๊บจุ๊บแต่แก้มเธอหน้าจุ๊บรู้ตัวไหมอ้าว
ลิช นายพูดอะไรออกมาเนี่ย
เขาขั้นวิกฤตแล้วเราต้องเข้าไปห้าม เฮ้ยฮาริสนายอ่ะมันนี่เลย
เอ้ยเราไปก่อนนะเพื่อนเราขาดเราไม่ได้อ่ะแป๊บมึงแป๊บมึงแป๊บมึง อืม อืม เราให้
ไม่เป็นไรอ่ะ เอาไปเถอะ นายกินเลย
ของดี
โอ้โหทำอะไรของนายน่ะฮาริสมันนี่เลย
ตอนแรกนึกว่าผู้ชายโรงเรียนนี้แค่แปลก ตอนเนี้ยเหมือนโรคจิตเลยอ่ะ
เฮ้ย ฮาริสนายตั้งสติเลยดินายทำบ้าอะไรของนายเนี่ยเมื่อกี้
ทำไมเราก็จีบโมจิไง
นายจีบโมจิ
แต่นาย
กินขนมไปหมดคนเดียวเลยนะ
หมดตั้งไหนเหลือตั้งเยอะแยะเออ
แล้วจะเอาไงอ่ะใครจะไปต่อ
เราเอง เนี่ย
โอ้ยร้อนจัง หาน้ำกินดีกว่า
แมว เอ้า ไปไหนแล้ว เอ้าโมจิ โมจิ
ตัวอะไรเนี่ย
ตามไปดูไหม
ไป
อ่ะสดชื่น
เฮ้ย นายทำอะไรเนี่ยไอหัวหยอง เรากลัวนะเนี่ย
เราไม่ได้ชื่อหัวหยองเราชื่ออับดุลนะ ก็เราได้ข่าวว่าโมจิชอบคิตตี้เราก็เลยไปคิตตี้ให้ไง
คิตตี้เหรอ
นั่นอับดุลจริงๆใช่ไหมน่ะ มันใช่ใช่ไหม
ดูมันทำบ้าอะไรของมันเนี่ย
อย่างเงี้ย โมจิต้องคิดว่าแก๊งพวกเราบ้าแน่ๆเลย
แล้วโมจิชอบอะไรอีกอะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราใส่มาอีกนะ
ไม่ชอบอะไรทั้งนั้นแหละ
งั้นเดี๋ยวใส่คิตตี้เหมือนเดิมแล้วกัน
โอ้ยผู้ชายโรงเรียนนี้เป็นอะไรกันไปหมดเนี่ย
วิกฤต ไม่ได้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 
เราอะดีกว่าเยอะเลย
เฮ้ย รุ่นนี่ทำบ้าอะไรของนายเนี่ย
เอ้าเราเก็บแต้มอยู่ไง
เก็บแต้ม นายคิดว่าสภาพนี้น่าจะเก็บแต้มเหรอ ตี้ นี่มันผีกองกอยเว้ย
What is พี่ก้องก้อย
นี่อะที่นายแต่งอยู่นะผีกองกอย
ไม่อันนี้คิตตี้ นี่แหละดุลเฮ้ยแป๊บนึงโมจิเราไปก่อนนะแมว
ย้ายโรงเรียนทันไหมเนี่ย
นี่พวกนายทำบ้าอะไรกันเนี่ยจีบสาวกันเป็นไหมถามจริง โอเค ไม่เป็นไรงั้นพวกนายอะ ดูเรา Look at me อะ
เนี่ยนะคิตตี้ <laughs> ผีองกอยมากกว่า
เออเหมือนจริงเหมือนจริง
พวกนายไม่รู้อะไรแล้วเราชอบคิตตี้
เนี่ยดูลองทำอย่างนี้ดิเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เอ้ยเหมือน
นี่เชลชอบกินกะเพราเหรอ เราก็ชอบนะ
ไม่ได้ชอบอะแค่ไม่รู้จะกินอะไร
เอ้ยเธอชื่ออะไรอ่ะ
ก็บอกไปแล้วเมื่อเช้าอะ
เออเราลืมอ่ะโถ
เราขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โมจิอย่า โมจิอย่าเพิ่งโมจิ
เราไม่อยากคุยด้วยเหรอ
ว้ายเดินมาอย่างเท่โดนเทเสียหลักเลยนะเพื่อน
โธ่ก็เพราะพวกนายนั่นแหละที่ทำให้โมจิไม่อยากคุยกับเราอ่ะ
พวกนายเนี่ยไม่มีใครได้เรื่องเลยจริงๆนะ แน่เดี๋ยวดูเรา เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าของจริงอ่ะเป็นไง โมจิจ๋ารอพี่แอมคนนี้ด้วยนะจ๊ะ โมจิ เฮ้ยโมจิ โมจิ
เอ๊ะพวกนายต้องการอะไรจากเราเนี่ย
คือว่าเรา ไม่ได้ต้องการอะไรจากเธอหรอก ขอแค่อย่างเดียว เป็นแฟนกับเราวันหนึ่งได้ไหม
โรงเรียนนี้มีแต่คนบ้าเหรอเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่นะ คือ เรามีเหตุผลของเราอยู่อะพวกเราเล่นเกมกันอะเราแข่งกันว่าถ้าเกิดใครจีบโมจิติดก่อนคนนั้นก็จะได้เงินรางวัล10,000อะ
ฮะ10,000เลยเหรอ
ใช่ แต่ถ้าเธอยอมเป็นแฟนกับเราแค่วันเดียวเท่านั้นอะเราให้เลย5,000
แล้วว่า5,000มันน้อยไปอ่ะ ขอ7,000ได้ปะ
ฮะ 7,000 เลยเหรอบ้าปะเนี่ย
ก็แล้วแต่นะ ถ้านายไม่ให้เรา7,000เราก็จะไปคบกับคนอื่น และนายก็จะไม่ได้อะไรด้วย
ก็ได้แต่ว่านะ ต้องเป็นแฟนกับเราตอนนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใจ
ก็ไปดิ รออะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่เราต้องจับมือเลยเหรอ
อ้าว ก็เป็นแฟนกันไง แต่แค่วันเดียวนะ
เฮ้ย ไหนเงิน ที่เตรียมไว้ปะ
แฮม อย่าบอกนะว่านายจีบโมจิติดแล้วอะ
ก็นี่ไง เราอะไม่ได้กากเหมือนพวกนายหรอกนะ
จับมือแบบนี้กันด้วยอ่ะ
โอ้โห
นี่ โมจิเป็นแฟนกับแฮมจริงเหรอ
ใช่ แฮมอ่ะมาบอกรักเรา แล้วเราอ่ะก็ชอบแฮมแดะ เราอ่ะไม่ชอบผู้ชายอ้วน ไม่ชอบผู้ชายหัวหย่อย
เดี๋ยวยืดผมก็ได้
แล้วก็ไม่ชอบผู้ชายดำ เอาง่ายๆนะ เราอ่ะไม่ชอบพวกแก
โอ้
แป๊บนึงนะที่รัก เฮ้ย เอาเงิน
จริงใช่ไหม
มาให้เราได้แล้ว
โอ้โหเราซื้อขนมให้ทำไมถึงเลือกแค่อยากรู้โอ้
โอ้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะ
โอ้ยอุตส่าห์แต่งหน้าเป็นคิตตี้คิตตี้น่ารักน่ารักให้ ไปเลือกแฮมทำไมเราอยากรู้จริงๆเลยว่าแฮมจีบด้วยวิธีไหนเนี่ย
ไม่ต้องร้อง เยี่ยม
โห เล่นอะไรก็แพ้ เอาไป
เอ้ยเยี่ยมมาก
เราอยากรู้จริงๆเลยว่าแฮมจีบติดด้วยวิธีไหนอ่ะ
ความลับ ครับผม
จริง
ไม่บอกหน่อยหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเราขอตัวไปเดทกับแฟนก่อนนะครับ
โอ้ โหแฟนเลยเหรอ
แล้วเจอกัน บ๊ายบาย
ไหนแฮม ทำไมไม่เป็นเรา
พอแล้วพอแล้ว ไหนอ่ะ7,000เรา
7,000เหรอ 1,000 บาทถ้วน
อะไรเนี่ยในแฮมแค่1,000 เดียวแล้วคุยกันไว้7,000นี่
<laughs> นี่เธออย่าเด็กใหม่ ใส่เธอจะไม่รู้จักฤทธิ์เดชของแฮมซะแล้ว เราไปก่อนนะพอดีว่าแม่เราทำกับข้าวรอไว้ที่บ้านเจอกัน
ดูดิ สวีทกันจัดเลยอ่ะ
นั่นไง
แล้วก็รอบ
ครูมนไปแล้วว่าครั้งเนี้ยครูมนอ่ะต้องก้าวเท้าซ้ายเข้าโรงเรียนอย่างไร แน่นอน
อย่างนะ
ก็ได้ แต่ว่าแต่500มันน้อยไป 1,000 ไปเลย
หลอดไฟขึ้น หลอดไฟมันขึ้นมา
เราว่า
พาไปหัวมันมาแล้วอ่ะ
คุณไม่ทำเรายังไม่ได้ดูเลยว่าเขาเข้ามาขาข้างไหนอ่ะ
ฮะ
พี่อันนี้คือต่ออันนี้เลย
ตลกธรรมชาติ
ก่อนหน้านี้คุยกันเรียบร้อย
Action หวานเจี๊ยบก่อนเร็ว
เจี๊ยบก่อนสิ
ๆ
นี่มันขาไม่ใช่ห่าง
โห
หาง
หางอะไร
หาง
หาง
ห่าง
tail tail หาง
ไม่ tail อะพูดไง tail How to say in Thai
หาง
หาง
เออ
นี่มันขาไม่ใช่หาง เฮ้ยพวกนายดูดิฮาริเก็บแต้มก่อนคนอื่นเลยอะ
อะไร ของผม
เหมียวเหมียว
ทำมือด้วย
ราคาดี
เร็วๆ and action
เหมียวเหมียว เหมียว
เปิดผ้า เปิดผ้า เงี้ยว เงี้ยว
ดังกว่านี้
โอ้ and action
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉันร่วมทางเราจะไปด้วยกันเช็คอินตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหนถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ